โอเคนะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เข้ามาอยู่ช่อง อาเวฟ Racing อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนลองใส่ท่อเจมส์ Racing ดูนะครับ นี่ทุกคน อันนี้คือยืมเพื่อนมาลองใส่นะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงและทรงจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งท่อเจมส์เราก็เคยลองใส่ตั้งแต่สมัยบอเหลืองแล้วนะครับ นี่จะเป็นทรงประมาณนี้เลยครับ เป็นเจมส์ป้ายเหลืองนะครับนี่เจมส์ Racing นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นผ่าเปิดธรรมดานี่แหละครับ เป็นทรงเชงครับ ทรงเชงนี่เห็นไหมทุกคน เราทำกับสีแดงขาวกลับแล้วนะครับ เพราะว่าเรารู้สึกเหมือนไม่ถูกโฉลกกับสีขาวล้วนนะครับ มันก็สวยดีอาจจะสวยในสายตาคนอื่นนะครับ แต่ผมก็ว่าสวยแหละแต่ผมไม่ชอบนะครับ ผมชอบสีแดงนี่เห็นไหมสีแดงก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตามกันใหม่ด้วยนี่ สีขาวก็สำหรับใครที่ติดตาม S4 ก็ต้องขอโทษจริง ๆ นะครับ คืออยากทำ S3 ให้ไม่อยากเหมือนใครเพื่อนๆนี่เห็นไหม S3 ก็ประมาณนี้โอเควันนี้ก็เราจะมาเปลี่ยนท่อกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวไปรอรับชมกันเลยนะครับ ว่าทรงจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงด้วย ไปเดี๋ยวผมไปขอทำการเปลี่ยนท่อแป๊บหนึ่งก่อนครับ ไป โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ถอดเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ใส่นะครับ ดูทรงตอนถอดท่อเพื่อนๆดู เดี๋ยวผมปิดบอกก่อน นี่ เนียนไหมเพื่อนๆ เย้โคตรเท่ นี่ทรงอย่างได้ โคตรเอาอะครับไม่เดี๋ยวเราจะไปลองใส่ท่อเจมส์ Racing เลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทรงจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูทรงก่อนเพื่อนเป็นยังไงวะ ประมาณนี้เหรอ ท่ออยู่ๆประมาณนี้ นี่ครับ นี่น่าจะสวยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปลองใส่เลยนะครับ ไม่พูดมากดีกว่าไป คือแบบคอใส่ยากมากเพื่อนๆดู นี่นะครับ ใส่ยากมากเพราะว่า ขอโทษเด็กตัวนี้มันงอนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปใส่ไปกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เย้โคตรเอาทรงโคตรสวยนี่เห็นไหม นี่อย่างได้เลยทุกคน คอก็ประมาณนี้ครับไม่รู้ว่าใหญ่เท่าไหร่นะครับก็ใหญ่อยู่นะเห็นไหมทุกคน ดูอันนี้นิ้วชี้ผมนะครับ ก็ใหญ่ประมาณนี้นะน่าจะ28หรือเปล่าหรือใหญ่ก็28ก็ไม่รู้นะครับก็ไล่มาประมาณนี้นะครับ สำหรับท่อเจมครับดูให้ดูทรงอีกครั้งครับนี่ เย้โคตรเอา เราต้องจัดมาใส่แล้วเพื่อนท่อเจมไม่เห็นไหม ดูทรงรถนะครับทรง S3 นะครับ นี่สวยไหมทุกคน ก็ประมาณนี้เลยครับฝากติดตามด้วย S3 คันนี้นะครับ นี่โคตรเอาเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนิดนิดหน่อยก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปเบิ้ลข้างหน้าอยู่นะครับเบิ้ลที่ข้างนอกบ้านนะครับเพราะว่าแถวนี้มันบ้านคนเยอะครับเดี๋ยวคนด่าครับนี่ โอ้แค่เปลี่ยนท่อดูเครื่องมือทุกคนเครื่องมือโคตรเยอะโอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงคร่าวๆกันนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปเบิ้ลอยู่นะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับเสียงเดินเบา ให้ฟังไกลๆดู นี่ โอเคครับเดินเบาก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราออกไปเบิ้ลให้ฟังที่ข้างนอกบ้านดูนะครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเคไปโอเคครับตอนนี้เราก็ออกมาจาก นอกบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่สองรถของเราเห็นไหมทุกคน เยสอย่างเอา นี่โคตรเท่ นี่นะครับ ท่อเจมของเรา สภาพก็กลางๆนิดนึงครับยืมเพื่อนมาใส่ครับไม่มีงบครับแล้วก็ช่วงนี้ก็แบบไม่มีสปอนเซอร์ด้วยครับนี่เห็นไหมทุกคนรอยเชื่อมอย่างสวยก็ทุกคนก็จะเคยเห็นกันเลยแหละมีเยอะแยะถมไปนะครับซึ่งเราก็เคยใส่นะครับตอนเป็นสมัยเบาเบาะเหลืองนะครับแต่ก่อนนะก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยแต่ทุกคนสังเกตไหมดูเหมือนว่าแบบท่อมันจะย่นๆไหมทุกคน สังเกตได้ว่ามันจะย่นๆไหม นี่ครับรู้สึกเหมือนมันจะ ย่นกว่าธรรมดานะไม่รู้ทำไมนะเพื่อนเขาอาจจะตัดคอท่อมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่มันย่นนะเหล็กอันนี้ก็ได้ดัดเยอะอยู่นะครับเห็นไหมทุกคน นี่ประมาณนี้เลยนะครับทรงก็ได้อยู่นะเดี๋ยวให้ดูทรงรถด้วยครับนี่ ครับมือก็ยังสั่นๆหน่อยครับไม่ได้ถ่ายนานครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ นี่ ผมว่าถ้าอาร์มย่นหูถอยสวยเลยนะครับกับโชคพอร์ตสักครู่นะครับ นี่เห็นไหม โอ้ท่อสวยว่ะทุกคน ทรงสวยเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องที่เราได้กลับมาทำสีแดงขาวกันนะครับ ว่าทำไมนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับรถผมออกจากศูนย์มามันเป็นสีแดงขาวใช่ไหมผมก็เลยแบบอยากกลับไปทำสีเดิมให้มันเป็นสีเดิมของรถอะทุกคน แล้วก็มันสวยด้วยนะครับ นี่เห็นไหมมันสวยด้วยครับ ผมความคิดในใจผมนะ ผมว่ามันสวยกว่าสีขาวนะครับ แต่ว่าทุกคนก็ ที่เห็นมาผมว่าสีขาวก็ FC เยอะเหมือนกันนะ ผมว่านะ เพราะว่ามันไม่มีใครทำนะครับ สีขาวล้อชมพูนะครับนี่ แต่ว่าผมว่าแดงขาวล้อชมพูก็สวยไปอีกแบบนะครับ สีขาวก็สวยอีกแบบเอาง่ายทุกคนคือสวยคนละแบบนะครับ ทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาว่าชอบแบบไหนนะครับ ผมจะได้ทำแบบนั้นนะครับทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูแดงขาวกัน นี่เห็นไหมทุกคน แดงขาวมันก็สวยไปอีกแบบนะ คือแบบมันไม่เหมือนใครไงทุกคน นี่เห็นไหมมันเป็นเอกลักษณ์ของรถผมเลยนะครับล้อชมพูก็ตอนนี้สีมันเริ่มซีดแล้วนะครับ ซื้อมาตอนนั้นสีเข้มจัดเลยเห็นไหมตอนนี้ผ่านมาประมาณ5 เดือนครับ สีเริ่มจะออกหวานเย็นแล้วครับ ตอนแรกจะเป็นสีชมพูเข้มๆนะ ตอนนี้จะเริ่มจืดจางแล้วครับ นี่ ก็ซื้อมาจาก Lazada ครับ เอาง่ายๆ ชุดสีก็เหมือนกัน จากตอนแรกเงาๆเห็นไหม โอ้ตากแดดบ่อยครับ ประมาณนี้อ๋อ ผมลืมใส่น็อต <laughs> ใช่ใช่ นี่ สภาพรวมๆก็ประมาณนี้ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ใครที่อยากให้ผมอัปเดตอะไรตรงไหนก็ลองคอมเมนต์มานะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะอัพอะไรแล้ว เห็นไหมทุกคน นี่มันก็ลงตัวหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เหลือแค่แบบทำคันใหม่แหละผมว่า ไม่ทำดีมก็จะทำแบบ125นะ พวกลูกโตๆมาเบิ้ลขี่เล่นนะทุกคน ช่วงนี้ก็อยากทำ feel ติดหมวกอะทุกคนกล้องติดหมวกนะ ใครมีก็สปอนเซอร์มาได้นะครับ คืออีเก้นผมแต่ก่อนที่ผมถ่ายลง ผมว่ามันมัวทุกคน ภาพมันมัวนะ ผมก็เลยไม่ถ่ายลงนะ ทุกวันนี้ก็เลยได้ถ่ายแต่พวกประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับ เอาง่ายๆ คือผมถ่ายแล้วก็ตัดลงในมือถือแล้วก็ลงในมือถือเลยนะครับ คืออุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากเลยสำหรับใครที่อยากทำแบบผมก็ทำได้นะ YouTube ไม่ยากครับไม่ยาก ก็น่าจะประมาณนี้ครับ โอเคเราพูดมากแล้วทุกคนเดี๋ยวผมมาให้ฟังเสียงเลยแล้วกันนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมรอรถไปให้หมดก่อนนะครับ ขนาดแบบออกมานอกบ้านคนรถก็อย่างเยอะครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงกันเลยนะครับสำหรับท่อเจมส์Racing นะครับ ครับแล้วก็ไปฟังเสียงกันเลยนะครับ ก็ไม่มีใครว่าหรอกแถวๆนี้ใช่ไหม แม่ครับ เออนั่นแหละ นี่ครับเดินเบาประมาณนี้เลยเพื่อนๆ เสียงเครื่องก็ทำมาประมาณ4-5 เดือนนะครับ ก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ ในกล้องมันอาจจะติ๊กติ๊กติ๊กนิดนึงอ่ะทุกคน นี่ครับเดี๋ยวก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาลองเบิ้ลให้ฟังกันนะครับนิดหน่อยนิดหน่อย แสบหูป่ะ ไทยนะ ก็จะประมาณนี้เลย โคตรเอา เสียงท่อก็ประมาณนี้เลยครับโอ้โคตรแสบหูเพื่อนๆนี่ โคตรเอาครับท่อเจม สำหรับเจมมาดูพี่เจมมาดูคลิปนี้ก็สปอนเซอร์เข้าได้เลยนะครับโหทุกคน ดูควันออกเห็นไหม มันน่าจะเป็นน้ำมันเครื่องจากรถผมคันเก่านะครับโอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยโหเสียงโคตรแสบหูจัดเลยนะครับ นี่สำหรับท่อเจมก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ นี่ทรงรถก็เท่ๆสวยๆเลยนะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับฝากติดตามช่อง อาเวฟRacing ไว้ด้วยนะครับโอเคทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับไป